สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตร ล่าง วิ่งล่างนะคะ สูตรวิ่งล่างเดินต่อมาแบ่งปันกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ และมีคอมเมนต์ดีๆเข้ามาทักทายกันนะคะหนึ่งไลค์ของท่านหนึ่งคอมเมนต์ของท่านนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผู้คำนวณต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งล่างนะคะ เดินต่อ เป็นสูตรสองนะคะ ใช้ชื่อว่าสูตรสองวิ่งล่างเดินต่อประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศหกสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาบวกเลขไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ใดมีเวลาว่างนะคะ เรามาบวกเลขไปด้วยกัน สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามแล้วก็สิบสามนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างนะคะก็คือสาม เลขที่ออกก็คือสาม แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สักครู่นะคะ กล้องมัน กล้องมันไงไม่รู้อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามล่างของเรา มานะคะ ต่อนะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือศูนย์ เลขที่ออกก็คือสี่ ศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะศูนย์ล่าง มานะคะ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหกแล้วก็ใส่หกนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือหก เลขที่ออกก็คือสี่ หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหกล่าง มานะคะ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือแปด เลขที่ออกก็คือแปด สี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปดล่าง มานะคะศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เจ็ดนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือเจ็ด เลขที่ออกก็คือเจ็ด ศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเจ็ดล่าง มานะคะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง เก้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหนึ่งล่าง มานะคะศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง ห้า เพราะฉะนั้นหนึ่งล่างของเรา มานะคะ สักครู่นะคะแป๊บหนึ่งต้องขอประทานโทษด้วยขออนุญาตดื่มน้ำ พูดไปพูดมาเสียงแห้ง <coughs> มันรู้สึกหิวน้ำ ต่อนะคะแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกหก เป็นสิบเก้าแล้วก็สิบเก้านะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือเก้า เลขที่ออกก็คือเก้า เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเก้าล่าง มานะคะหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะก็คือสามเลขที่ออกก็คือเก้า สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสามล่าง มานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศหกสี่นะคะ สองบวกเก้าเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบสองแล้วก็ใส่สองนะคะ เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศหกสี่นะคะ ก็คือสองเขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะ ที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคมพศหกสี่นี้ นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะ ได้คำนวณไว้ให้นะคะ ตั้งแต่งวดวันที่เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่นะคะ เราลงไว้ให้ตั้งแต่วันที่ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ พศหกสี่ เราให้ไว้นะคะก็คือ สามล่างนะคะ วิ่งสามล่างสูตรสองนะคะ เมื่อเขาเดินต่อนะคะ ผู้คำนวณจึงใช้ชื่อสูตรว่า สูตรสองวิ่งล่างเดินต่อนะคะ นี่นะคะ ใช้ใช้เมื่อเขาเดินต่อนะคะ ผู้คำนวณจะใช้คำว่าเดินต่อ ค่ะ แล้วก็ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าการ วิ่งนะคะ ตัวเดียว ถือว่าสูตรนี้เดินยาวมากนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ ค่ะ อ่า ท่านผู้ใดนะคะ ที่ต้องการสูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ เพราะว่าเมื่องวดที่ผ่านมานะคะ อาจจะไม่ได้ จดสูตรกันนะคะ หรืออาจจะ อ่าบางท่านอาจจะได้จด บางท่านอาจจะไม่ได้จดนะคะ หรือว่าท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ จะได้ดูสูตรไปพร้อมกันสักครู่นะคะ เรามาดูสูตรนะคะ สูตรนะคะ เราใช้หลักหมื่น บวกด้วยหน่วยล่าง และบวกด้วยสิบหลังครั้งที่สองเท่ากับ x สูตรง่ายมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ หลักหมื่นนะคะก็คือเลขสองนะคะ หน่วยล่างก็คือเลขเก้านะคะสิบหลังครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่งเป็นที่มาของสองเก้าหนึ่ง ท่านผู้ใดนะคะต้องการสูตรนะคะแคปหน้าจอได้แคปหน้าจอเลยนะคะ หรือท่านผู้ใดที่จะจดนะคะถ้าจดไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะคะแล้วก็จดให้เสร็จ ค่ะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและมีเวลาว่างนะคะก็ลองทำดูนะคะลองนั่งทำดูว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่หนึ่งมีนาคมพศหกสี่นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีแล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ